กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในฤดูฝน มีการเตรียมปักดำกล้าข้าว ทุกครอบครัวจะออกไปไถนาเตรียมการเพาะปลูก และมีครอบครัวของชายหนุ่มผู้หนึ่งที่กำพร้าพ่อ ก็จะออกไปไถนาเช่นเดียวกัน
วันหนึ่ง เขาไถนาอยู่นานจนตะวันขึ้นสูงแล้ว เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติ และหิวข้าวเป็นอย่างมาก โดยปกติแล้ว แม่ผู้ชราจะมาส่งข้าวให้ทุกวัน แต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ เขาจึงหยุดไถนาแล้วมาพักผ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ เขาเหม่อมองไปทางบ้านรอคอยแม่ที่จะมาส่งข้าว ด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ยิ่งสายแดดก็ยิ่งทวีความร้อนขึ้น ความหิวก็ยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แล้วทันใดนั้นเขาก็มองไปเห็นแม่ที่เดินเลียบตามคันนามาพร้อมกับกล่องข้าวน้อยๆ เขาไม่พอใจที่แม่เอากล่องข้าวมาช้ามาก ด้วยความหิวจนตาลายและคิดว่าข้าวในกล่องน้อยๆอันนั้นก็คงเติมเต็มกระเพาะของตนไม่ได้เป็นแน่ จึงตะคอกออกไปว่า
โถแม่ไปทำไรมาถึงสายนัก ข้าวกล่องก็อันขี้ปะติ๋วฉันจะไปอิ่มรึ
ถึงก่องข้าวจะน้อยแต่ก็แน่นในดอกลูกเอ๋ย ลองกินดูก่อนเถิดจ้า
ด้วยความหิว ความเหน็ดเหนื่อย ความโมโหหูอื้อตาลายไม่ยอมฟังเสียงใดๆ ก็เกิดบันดาลโทสะอย่างแรงกล้า จึงคว้าไม้ไปตีหัวแม่ที่แก่ชราจนล้มลง แล้วเดินไปกินข้าวจนอิ่มหนำสำราญ แต่แล้วข้าวก็ยังไม่หมดกล่องเสียที จึงรู้สึกผิดชอบชั่วดีและเดินไปดูอาการของแม่ ชายหนุ่มร้องไห้โฮสำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตนเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เมื่อชายปลงศพแม่แล้วได้ขอร้องชาวบ้านให้ช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นพระธาตุเจดีย์บรรจุอัฐิแม่ไว้ จึงให้ชื่อว่า พระธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ตราบจนทุกวันนี้
ปัจจุบัน พระธาตุก่องข้าวน้อยตั้งอยู่ที่บ้านตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร บางคนอาจเรียกอีกชื่อว่า พระธาตุตาดทอง หรือพระธาตุถาดทอง
ก่องข้าว เป็นคำที่นิยมใช้กันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นภาชนะสานด้วยไม้ไผ่ มีรูปทรงแตกต่างกันไป แต่โดยส่วนใหญ่จะมีรูปทรงคล้ายโถ